เช้าครับพี่น้องครับ อรุณสวัสดิ์ สวัสดีทุกท่านทุกคนครับ ช่องพ่อใหญ่วันลู่พล Official ครับ เฒ่าผีปอบ บรรยากาศยามเช้า พอดีมีแม่ค้ามานี่เล่า โอ้ย คักปานหยังบัด กับข้าวเดลิเวอรี่ครับพี่น้อง เอาอันนี้ หลายสิ่งหลายอย่าง แม่ค้าผู้โชคร้ายครับ มาฮอดนี่หมดค่านี่แท้ๆ บ่นี่ จอดอยู่หน้าโรงเรียนพอดี บ่ ทีมเวทีเขาเจ้าเข้าบ้าน เพิ่นเข้าบ้าน เพิ่นไป แม่น แม่นหมดเลยแหละ ทีมเวที มาแต่ข่อยผู้เดียว ทีมเวที แม่นไปบ้านนั่น บ่ไปบ้านเพิ่น บ้านไอ้เอ็ดไหม บ้านเพิ่นอยู่ชัยภูมิ
โอ้
ก็เพิ่นก็อยู่ชัยภูมิหมดนั่นล่ะ ซุมนั้น
เขา
ปุ้นเห็นสบายไหม
อันนี้เหรอคะ อันนี้ 20 บาท แต่ถ้าไม่มีอันนั้น 15
มีฮอดกับแก้ โอ้ บ่แม่นดักแด้ อันนี้ดักแด้ โอ้ นี่ติอีสามมักอะ เนี่ย มักไข่หำเนี่ย มักไข่ผำเนี่ย หลายอย่างหลายแนวครับ อาหารการกิน รถพุ่มพวงครับ เอาอันนี่เด้ แม่ลม หน่อไม้อยู่ข้างทางเฮานี่เด้ ของพี่น้องเฮาตัวนี้ไปหักมาใส่เปียง
เอาอีก
เนี่ย ของพี่น้องเฮาตัวหักมาใส่รถ นี่ครับ รถพุ่มพวงเพิ่นก็เอิ้นครับ อากาศช่วงเช้า มีเปียกๆ อีกใช่ไหม เขาเจ้าบ่ทันตื่นก็มี นี่เขาสิด่าให้ซะ บีบตายมันยังบ่ได้ว่าเด้ ขนมจีนเนี่ยมันคือข้าวปุ้นบ้านข่อยแท้ฮะนี่
เนี่ยบ้านผมขนมเส้นไหมคือกันบ่
เนี่ย อันนี้หมูหรือเนื้อเนาะนี่นะ เอิ้นว่าไส้กรอกหรือเอิ้นว่าหม่ำนะครับ
120 130 150 160 เพราะว่าหอมอีก 5 บาท ก็คือ 25 เป็น 160
อันนี้เท่าไหร่ครับ
หมู 50 บาท
เดี๋ยว ไอ้หยังสั่ง โอ้ย คนบ่กินคือบ้านคือเมืองเขาเจ้าเนาะ เขาซื้อแล้วยังได้กินอยู่ ของซื้อบักพริกป่นมาเลย อย่าหลงไปส่งแทนกาแฟเด้อ ว่ามันซองกาแฟบ่แม่นเด้ แต่ว่านี่มีแนวอยากได้อยู่นี่ บักนาววะ
โอ้ย
ไม่เลยนะ
ว่าแต่ผมอยากได้พริกผง
เนาะ บ่ต่างกันดอกเนาะ
บ่ต่างกันดอก อยากได้บักนาว
ของผมมี ผมมีเด็ก ของผมอยู่ ของผมมีอยู่
เราถามหาหยังครับ ถามมีปัญหาหยังนี่ ถามหาข้าวคั่ว เพิ่นว่ามี เพิ่นว่าบ่เอาดอกว่านี่แหม
อิหยัง
อันนี้เจียวปลาค่อครับผม
ป่นน่ะ บ้านเฮาเอิ้นป่นนั่นล่ะ เจียวปลาค่อติ
จักบาทครับพริกนี่
20 บาท
เดี๋ยวเอาเงิน
มันเผ็ดเด้ ทางหนุ่ยเจ้า อย่า มันบ่แม่นแนวดีปานใดเด้อ แนวเผ็ดเด้
พริกนี่เดียว
สำนีเนาะ
ครับผม ครับ ขอบคุณครับ
อยากบักนาวจักบาท
10 บาทครับผม
โอ้ย เดี๋ยวสิย่างไปสอบบ่เงินอยู่นี่เด้อ หมู่เจ้าฟ้าวบ่
บ่ครับ
หาจักหน่อยก็นิดหน่อยบ่ทันฮู้เด้อ นี่ มาจอดหม่องนี้ก็ได้ไหม นี่มาจอดหม่องนี้ เออ ถ้าเขาตื่นเนี่ยมาจอดหม่องเนี่ย หม่องฮ่มไม้น้อยๆเนี่ย เพราะเขาเจ้าเหลียวเห็น เอาทีมงานเฮาลุกตื่น เอาละ นี่ไปจอดหม่องนี้ก็ได้นี่ เอาล่ะ ปิดไว้บัดนี้เขาสิจ่มให้เจ้า เออ บีบส่ำนั้นล่ะ อย่าบีบอีกเด้อ เขาสิจ่มเด้อบัดนี้ <laughs> เอาเข้ามาข้างในรถพุ่มพวง ตามติดชีวิตพุ่มพวงครับ ไข่นี่สุกไหมนี่ ไข่นี่
ไข่สุกแล้วครับผม ไข่ด้านครับผม
ไข่ห่างๆนี่ติ จักบาทเนาะครับ
ถุงละ 20 บาทครับ
ปลาแดดเดียวบ่
อันไหนครับ ปลาสดครับ
ปลาสด
ครับ
ที่ว่าไม่ถามว่าไข่แดดเดียวว่าติ
นี่ไม่คือสิขาด
เอาพี่บุตรพ่อละติ นี่เด้ข้าวคั่วไหม นี่เด้ ถุงบักใหญ่ นี่ไม่ถุงละ 20 มีพริกป่นก็มี
เบิดแล้วครับ ไปแล้ว
สร้างหนุ่ยว่าซื้อไปว่าหันพริกป่น
โดดได้เนาะ
โอ้ เพลง บรรยากาศ โอ้ สายัณห์ไหม นี่แต่เหลียวเบิ่งซื่อๆ บ่ฮู้เด้อครับ
ของสดก็มี อันนี้ไส้กรอกงัวบ่ลูก
อันนั้นหม่ำเนื้อ
โอ้ หม่ำเนื้อ
หม่ำเนื้อ นี่หม่ำหมู 20 บาทเท่านั้นเอง
แต่หยังลูกย่างอ้อมแล้ว พิจารณาเบิ่ง
พิจารณาก่อน
อันนี้น้ำเต้าหู้
เอาลูกเด้อ ลูกเด้อ เพิ่นมีเวลาบ่หลายเด้ พุ่มพวงอะ เพิ่นสิไปทำการแสดงทางอื่นเด้เนี่ย เออ เอามาเอาเด้อ ไปสิเอาหยังก็ได้
ไปแล่นอ้อมบ้านอะลูก เด็กจะปะทู
รถพุ่มพวง
60 บาท
ฝนรินออกแต่เช้าวางดึกๆ นี่พี่น้อง แต่ว่ามันรินบ่แฮงดอก รินพอหนหวยนี่แหละ แซงแซะ แซงแซะ
ชิ้นละ 5 บาทครับผม
บรรยากาศช่วงเช้าครับ ตามติดชีวิตพุ่มพวง ห้องพักอาศัยก็ดีดี ไฟฟ้าสะดวก แต่ว่าน้ำบ่ปานใด แล้วก็ไหลอยู่ดอกครับ น้ำไหลบ่ยามเช้าอยู่ไหม
ญาติเพิ่นสิย้ายรถอยู่นี่ ว่าไป
ย้ายตั๊ว เพราะว่าเพิ่นหันหน้ามาพี้
แม่น
ย้ายอยู่แล้วล่ะ
คือว่าไปด้านหลังบ่หรือ
ว่านี่เขาเจ้าบอกว่ามันหลังอันเนี่ย ฟากหัวรถมันเจ้ามันมีทางเลี้ยวเข้าไปหั่น ไปจอดพุ้นก็ได้เพิ่นว่า เพิ่นให้ไปจอดพุ้น เพราะทางนี้เขาจะปิดสังกะสีมาฮอดอาคารเรียนพี้เด้
โอ้ นี่บ่เลี้ยวเข้าไปนี่บ่
แม่น
มันสิไปได้
บ่ฮู้ไปได้บ่ซั่น ไปบ่ได้ก็สิอ้อมออกข้างนอกพุ้นล่ะ ได้ยินเขาเจ้าเว้าอยู่เมื่อคืนนี่
ได้ยินเว้าอยู่ แม่นๆ อยู่ในคลิป
เพราะว่าที่แรกเข้าใจว่าเวทีตั้งทางนี้เนาะ บัดทีนี้เพิ่นว่าไปตั้งฝั่งพุ้น หันหน้ามาหาอาคารเรียน
เพราะว่ายังตะเว็นตก ตะเว็นมันตก
แม่น แม่น บรรยากาศยามเช้าครับพี่น้อง กับร้านอาหารเคลื่อนที่ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดี บ๊ายบาย ปุ้นๆ